ครับ ก็สนุกสนานนะตอนนี้กำลัง โอ้เกือบเลยหน้าผมเป็นสีเขียวยัง <laughs> ผมจะเป็นสีเขียวแล้วนะ <laughs> กำลังสนุกเลยอากาศก็กำลังดีเลยมีทั้งร้อนมีทั้งเย็นให้เราได้ฝึกฝนเรียนรู้สนุกดีมากเลยครับตอนนี้กำลังฮึบเอิมด้วยการทำเอดเอ็มวีบุญ5ในกิจกรรมต่างๆเลยลงกสิกรรมก็สารภาพอะไรกันทีนี้จะขอแลกเปลี่ยนประเด็นที่ทางพี่หลิวนะได้มาเล่าสู่ฟังสภาวะที่ได้กลับไป เรียนรู้องค์ประกอบที่บ้านและได้กลับมาที่ภูผานะครับก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะที่เราได้เห็นว่า เหตุอะไรที่มีความสำคัญในชีวิตเราเป็นประโยชน์สูงสุดต่อเราและต่อโลก อะไรล่ะองค์ประกอบไหนที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อเราต่อโลก กับองค์ประกอบที่ผมได้ฟังคือการรักษาสัจจะ กับการได้มาหรือไม่ได้มาอาจารย์เคยพูดเหมือนกันนะผมก็เปรียบเตือนตัวเองเหมือนกันนะอยากมาหาอาจารย์แต่รู้สึกไม่สบายใจที่ไม่ได้มาตอนนั้นน่ะคือใจมันอยากจะเข้าหมาหมู่แต่พอจะกลับบ้านนี่มันไม่โล่งใจเลยนะแต่มันคือส่วนเหลือที่มันมีอัตตาอยากได้สภาพดีเกินอกุศลก็เลยเกินกุศลกับอกุศลของเราคนเกี่ยวข้องแต่ที่บ้านก็กลับมาน้องมาทำงานหน่อยมาหาเงินหาทองผ่อนรถหน่อยว่างั้น <laughs> แต่เราก็มีส่วนเหลือทำให้รู้สึกว่าอ๋อส่วนนั้นคือส่วนที่เรายังมาไม่ถึงพุทธะในส่วนเหลือของเรานะ แต่พอรู้ว่าการได้มาถึงพุทธะคือการเราได้เห็นส่วนเหลือว่าตัวนี้แหละมันทำให้เราไม่ถึงอยู่ ส่วนการจะได้มาถึงในหมู่กลุ่มหรือไม่หมู่กลุ่มนั้นคือสภาวะของกุศลอกุศล ส่วนสัจจะก็เหมือนกันสัจจะพุทธะคือการอยู่ในองค์ประกอบนั้นและเห็นโทษทุกไปหรือว่าเห็นทุกข์แล้วเรากำจัดทุกข์นั้นได้แล้วหรือว่าเราเข้าใจว่าองค์ประกอบนั้นมันจะสัพยะกิลมัฏฐะเท่าไหร่ สมมติว่าเหตุการณ์นี้มันมาไม่ได้จริงๆสมมติเหมือนพี่หลิวว่ามันมาไม่ได้จริงๆแต่การอยู่ที่นั่นแหละและเราไม่ทุกข์นั่นแหละคือการรักษาสัจจะและนั่นคือการมาถึงอาจารย์เรียบร้อยแล้วเหมือนที่อาจารย์ว่านะพี่น้องอยู่ประเทศลาวนะอยากมาที่ประเทศไทยนี่แหละแต่มาอยากมาแต่ไม่ได้มาแต่วางใจได้มาไม่มาก็ได้ไม่มาก็ได้เพราะรู้ว่ามันยังมาไม่ได้และยินดีที่อยู่ที่นั่น นี่คือการได้มาถึงพุทธะได้มาถึงอาจารย์เรียบร้อยแล้วก็เป็นเหลี่ยมมุมที่จะไม่เราได้เห็นว่าโอ้แต่ก่อนเราเป็นส่วนเหลือส่วนนี้เหมือนกันและเราจะนำไปสู่ในการที่จะทำอะไรไม่ว่าการจะได้มาหาหมู่กลุ่มก็ดีหรือการทำกุศลใดๆก็ตามการที่เราทำเต็มที่แล้วเราเห็นความพลาดความพร่องและใจเราที่รู้สึกไม่สบายไม่สบายแล้วเราใช้ปัญญาว่าโอ้ดีที่สุดแล้วครับทางนี้กิเลสมันอยากให้เราได้เกินกุศลอกุศลของเรากับคนที่เกี่ยวข้องอยู่ตัวนี้แหละมันไม่ถึงอยู่ก็เห็นตัวนี้ปุ๊บก็เป็นประโยชน์แล้วแม้แต่ล้างไม่ได้รู้ว่ามันมีอยู่ก็เป็นประโยชน์แล้วมันก้าวหน้าแล้วที่เราได้เห็นมันนะได้เห็นว่ามันมีส่วนเหลืออยู่เนี่ยไอ้เนี่ยคือการถึงแล้วถึงเป็นลำดับต่อไปที่จะใช้ปัญญาว่าโอ้ถ้าเรากล้าที่จะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่นี่ก็ได้ทำกุศลเต็มที่เป็นเหตุปัจจัยเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้มา หาหมู่กลุ่มได้ทั้งรูปทั้งนามมากขึ้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เราได้นามและนามที่เราถึงพุทธะ อาการของเราที่สบายใจยินดีได้แม้แต่อยู่ที่บ้านได้ไอ้นี่แหละคือการถึงพุทธะถึงครูบาอาจารย์ถึงศีลและปัญญาตั้งมั่นในศีลและปัญญาแล้ว ก็เป็นเหลี่ยมมุมหนึ่งที่ผมก็เป็นมาเหมือนกันนะอยากมาแต่ไม่ได้มาสุดท้ายผมก็ไม่ได้มา แต่ก็ไม่ถึงพุทธะอยู่ดีแต่มาเหมือนกันนะแต่รู้สึกไม่โล่งใจมาเหมือนกันนะแต่ไม่ถึงอาจารย์ <laughs> ก็มาแบบไม่สบายใจมันโล่งใจมันวิวาทอยู่กับที่บ้านอันนี้ก็ตอนที่เราไม่เก่งนะเราก็ยอมรับสำนึกผิดระลึกไปก็สำนึกผิดไปก็มีแต่คือเราเพิ่มศีลเราจะมีปัญญามากขึ้นและได้ศีลจากพี่น้องด้วยนะโอ้ยตอนนี้กำลังสนุกเล่าอีกนิดนึงว่าตอนนี้ลงฐานงานพี่น้องสารภาพกันทุกวันเลยกิเลสมาอย่างนี้กิเลสมาอย่างนี้ก็ยิ่งมีกำลังเลยนะพอก็ได้สารภาพเนี่ยนะไม่คนอื่นสารภาพตามแล้วก็ได้มาเติมปัญญาซึ่งกันและกันนะก็บอกว่านี้สนุกกับการลงฐานงานเลยนะร้อนก็เอาแต่มันเย็นก่อนโดนลิ้นไอ้ก็เลยนะไอ้ตัวเล็กๆกัดๆก็รู้สึกก็มีกำลังที่จะสู้ เขาบอกมันสบายกว่าแต่ก่อนก็เป็นเลยนะ พี่น้องหลายคนเจ็บๆบอกว่ามันมีอาการไม่สบายว่าเดี๋ยวนี้โอ้สนุกเลยลุยกันไอ้ก็เป็นเหลี่ยมมุมที่เติมเต็มของการที่จะหนึ่งเราได้มาถึงพุทธะไปเป็นลำดับกับที่สองการรักษาสัจจะของพุทธะคือการรักษาอริยสัจสี่ที่เราเห็นอาการทุกข์และลดทุกข์ลงได้ไปเป็นลำดับจนถึงหมดทุกข์ได้เท่าไหร่ก็ตามที่เราจะทำได้ก็เติมประเด็น2ประเด็นไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะอนุโมทนาน้องบ่าวค่ะน้องบ่าวบอกว่าน้องบ่าวจะเป็นสีเขียวแล้วสีอะไรนะจาก <laughs> พี่หน่อยนึกถึง ชาดกเรื่องที่ พระอนุรุทธะนะคะ พระอนุรุทธะที่ท่านคุยเพราะว่าท่านสามารถเลือกได้นะว่าท่านจะเป็นกษัตริย์ หรือว่าท่านจะทำอะไรดีเนี่ยแล้วท่านก็ สามารถเลือกว่าจะเป็นกษัตริย์หรือมาบวชนะคะหรือมาบวชแล้วทีนี้ท่านก็ถามว่าถ้าเป็นกษัตริย์ทำอะไรบ้าง เป็นกษัตริย์เนี่ยพอฟัง พี่ชายของพระอนุรุทธะพี่ชายของท่านคือพระมหานามนะคะ ซึ่งสุดท้ายท่านได้เป็นกษัตริย์เพราะว่าระหว่างที่สอบถามกันคำตอบมีว่าถ้าเป็นกษัตริย์จะทำอะไรบ้างนี่ก็คือก็จะต้องทำนา พอทำนาเสร็จแล้วเนี่ยทำนาทำยังไงบ้างขั้นตอนก็ตั้งแต่เพาะต้นกล้าใช่ไหมคะเตรียมพื้นที่เพาะต้นกล้า เกี่ยวข้าว พอได้ข้าวไปแล้วแล้วหลังจากนั้นทำอะไรพอจบฤดูกาลไปนะคะพอปีใหม่มาก็คือเริ่มต้นทำนาใหม่ค่ะ พอพระอนุรุทธะฟังอย่างนี้แล้วพอวนไปเรื่อยๆก็กลับมาก็คือมาเริ่มทำนาใหม่พระอนุรุทธะก็เลยมาถามว่าแล้วถ้าไปบวชกับพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านจะต้องทำอะไร ก็บอกว่าก็เป็นการเรียนรู้ธรรมะนี่แหละนะคะ แล้วทีนี้ คำตอบของการที่มาปฏิบัติธรรมก็คือมันมีจบ ที่จะพ้นทุกข์ได้นะคะ ก็เลย มีการล้างกิเลสชำระกิเลสนี่แหละ แล้วก็พ้นทุกข์ได้ สรุปพระอนุรุทธะก็เลยเลือกที่จะมาไปกับพระพุทธเจ้านะคะ ก็ไม่เป็นกษัตริย์ เพราะว่าคิดว่ากษัตริย์นี่ก็ทำวนกลับไปกลับมาเหมือนเดิม ก็คือทำกสิกรรมแล้วก็ วนกลับมาทำแบบนั้นแต่ละปีแต่ละปีไปนะคะ พอมาฟังพี่น้องที่มาเทียบเคียงกับพี่น้องที่อยู่ภูผาฟ้าน้ำตอนนี้นะคะ ท่านได้เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งได้บวชกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้เป็นกษัตริย์ด้วยนะคะ ได้อยู่กับกษัตริย์ด้วยค่ะ เพราะว่า ก็คือได้ทั้งทำกสิกรรมไปด้วย ขณะเดียวกันก็ได้ชำระกิเลสไปด้วย ก็คืออยู่กับ พุทธะเหมือนบวชกับพระพุทธเจ้าไปด้วยเนี่ย ฟังบรรยากาศที่น้องบ่าวเล่ามานะคะ อยู่แปลงกสิกรรม แต่ชำระกิเลสไปด้วยเนี่ยค่ะ ก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ว่าสามารถได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ ก็อนุโมทนากับพี่น้องภูผาฟ้าน้ำทุกท่านค่ะ แล้วก็อนุโมทนากับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่พี่น้องก็ได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษไปด้วย และก็ได้ล้างกิเลสของเราไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ยังได้อยู่กับหมู่มิตรดีในทุกๆวันได้นะคะ สามารถที่จะเลือกอยู่กับหมู่มิตรดีทุกๆวันได้ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ